คิม Smile สวัสดีค่ะค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ทุกคนนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาแกะกล่องแคคตัสนะคะ เป็นยิมโนด่างนะคะ เพิ่งสั่งมานะคะ ตัวนี้นะคะเราก็จะมาดูแพ็กเกจนะคะ ที่เขาส่งมาให้เรานะคะ ก็ แต่ละกระถางนะคะ การห่อนะคะ ก็จะห่อได้ดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆคะสำหรับท่านไหนนะคะที่ ชอบนะคะ หรือว่าสนใจแคคตัสนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ที่เพจแคคตัสบ้านก้อยนะคะ ก็มีแคคตัสสวยๆนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ได้เลือกดูกันนะคะ เข้าไปดูได้เลยนะคะ ที่เพจ Facebook นะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นยิมโนนะคะ กระถางละ 250 บาทนะคะ เป็นยิมโนด่างนะคะ ตัวยิมโนนี่นะคะ ก็จะเลี้ยงง่ายมากๆนะคะ ชอบแดดนะคะ เลี้ยงง่ายค่ะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะคะ ถ้าอยากจะลองเลี้ยงแคคตัสนะคะ ก็แนะนำว่าเป็นยิมโนนะคะ ออกดอกเร็วด้วยค่ะ ยิมโนก็จะมีหลายสีนะคะ ดอก ตัวนี้นะคะก็จะ ห่อหุ้มมาด้วยกระดาษทิชชู่นะคะ หินแม้แต่ก้อนเดียวนะคะ ก็ ไม่เล็ดลอดออกมานะคะ จากการห่อแน่นหนาดีมากนะคะ ตัวนี้ก็จะกระถางละ 250 บาทนะคะ ถ้า มันจะมีลายด่างกว่านี้ก็จะแพงขึ้นไปกว่านี้นะคะ แล้วก็ถ้ายิ่งพูเยอะนะคะ ก็ยิ่งแพงนะคะสำหรับตัวยิมโนด่างนะคะ ถ้าเป็นยิมโนธรรมดาก็ไม่แพงนะคะ ก็จะมีตั้งแต่หัวเล็กๆ 35 บาท ไปจนถึง 50 ไปจนถึง 100 นะคะ ก็แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มาแกะกล่องนะคะ รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะสำหรับแคคตัสยิมโนนะคะ ยิมโนด่างนะคะ เผื่อเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ